สวัสดีครับ มาดูรวมหวยซองกันเนาะ ดูหวยซอง ดวงเนี่ย เข้ามา 3 งวดติดนะ 3 งวด งวดที่แล้วหลุด งวดที่แล้วมาแค่เลขเด่น 7 นะ แต่ถ้าตรงนี้นะ เนี่ย เราก็เข้าทุกงวดนะ นี่เข้า 3 เข้าอะไร เข้า 5 เข้าอะไร นี่เข้า 2 2 5 3 7 งวดที่แล้ว 7 มันก็ยังมาเลขเด่นของ ตรงนี้ไม่มีนะ ไม่มีใครเข้าเลย แต่อันนี้มันเข้า ให้รางวัลที่ 1 ที่ออกล่างเนาะ จันทร์พานุพงศ์ จันทร์พานุพงศ์เนี่ยมันก็เข้าดีนะ 1 งวด 51 เข้า 2 งวดแล้ว ข้างหลังไม่มี ข้างหลังงวดที่แล้วเข้า 51 นี่รางวัลที่ 1 ก็เข้า 7 พวกนี้บนแต่มาล่าง เพชรอีสานเนี่ยเข้าดีนะ ไม่มีให้ล่างไว้บน ให้บนไปล่างครับ มาดูงวดใหม่กันแล้วกัน นี่นะ ดวงนี่ อยู่ตรงนี้แหละ 80 ตรงนี้ก็เดินดีนะ หลักสิบหน่วย อันนี้ก็เดินดี1 กับ 5ดูดิ มันจะมาท่าไหน โบแดง เจริญพร ยินดีต้อนรับมั่นใจเต็มร้อย อาจารย์ภานุพงศ์ งวดที่แล้วเข้านะเข้า51รางวัลที่1เอ๊ะดูก่อนนะ เข้าอะไรบ้าง0158ข้อมูล2ตัวล่าง งวดที่แล้วเข้า51งวดที่แล้วนะ อันนี้เข้าตรงๆในงวดที่แล้ว51พิเศษบน มีดีมีเฮง มาแล้วอาจารย์แดงมาแล้ว เวียงจันทร์ เวียงจันทร์งวดที่แล้วให้7นะ วันนี้มี8 10 ล้อ น้องหวยเถื่อน ดวงดี ตอนคนดวงดี สภากาแฟ รวยประทับใจ เซียนหวย รวยชาตินี้ แล้วก็เพชรอีสานให้ 0 นะงวดนี้ เด่นไปที่ 0 ช่อฟ้า ช่อฟ้างวดที่แล้วให้ 58 วันนี้ให้ 27 ผู้เฒ่างวดที่แล้วไม่เข้า ให้โชคให้เฮงนี่ก็ไม่เข้า แต่เทพบุตร เทพบุตรลีลาเนี่ยงวดที่แล้วเกือบตรงนะ ตอนนี้ 307 งั้นก็ซื้อ 307 703 อาจารย์รุ่งโรจน์ งวดที่แล้วให้บน บน 58 ล่าง 27 ล่างไปบน บนไปล่าง ม้าแดง หัวเซียน ลองหลิง คนสู้ไฟ โอเค คลิปนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ